สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาดูวิธีการแต่งสีผิวคนอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างออกไปจากการแต่งแบบสไตล์โฆษณาที่ผิวเนี่ยจะแบบเนียนเว่อร์เลย ซึ่งวันนี้วิธีนี้อาจจะให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ จะไม่เนียนเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะต้องการจะใช้นะครับบางทีเราก็อยากให้เนียนสุดๆไปเลย แต่บางทีเราอาจจะแบบสมมติแต่งภาพที่ไปถ่ายเล่นในสวนอะไรเงี้ยโหถ้าแบบไปแต่งผิวซะแบบโฆษณาเลยเนี่ย มันก็อาจจะดูแปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ โปรแกรมที่จะใช้ก็คือ Photoshop สองพันสิบห้า ซี ซี ซึ่งอันนี้ผม download ตัวทดลองมานะครับ เขาให้ลองทดลองฟรี สามสิบ วัน แต่จริงๆ Photoshop เวอร์ชันไหนเนี่ยก็น่าจะทำได้หมดแหละนะครับ ถ้าไม่ได้แบบเก่าเมื่อสักสิบปีที่แล้วเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบสัก ซี เอส สาม ซี เอส สี่ เนี่ยนะผมว่าน่าจะทำได้หมด ซึ่งไฟล์ที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างวันนี้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่มีคนใจดีนะครับ เขาเอามาโพสต์ไว้ในอินเทอร์เน็ตให้ download ฟรีเพื่อมาซ้อม retouch อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าผมเดี๋ยวเจอ ลิงก์ที่ download เนี่ยพอดีผม download มานานแล้ว แต่ถ้าถ้าไปหาเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ใน description ด้วยละกัน เผื่อใครที่อยากไปลองโหลดมาทำบ้างนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพก่อนแต่งแหละ ก็เป็นภาพต้นฉบับนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะแต่งให้แบบเนียนๆแบบโฆษณาไปเลยเนี่ย ก็อาจจะได้อะไรประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าโอ้ ผิวนางแบบอะไรเนี่ยก็จะเนียนเวอร์ไปเลยใช่ไหมซึ่งบางทีมันก็จำเป็น เพราะว่าอย่างสมมติถ้าดูต้นฉบับเนี่ย โหผิวนางแบบคนนี้อาจจะแบบเพิ่งไปอาบแดดก่อนมาก่อนมาถ่ายหรือไงไม่ทราบนะครับ แต่ว่าก็จะสังเกตว่าจะลอกประมาณหนึ่งแล้วก็บริเวณแขนเนี้ยก็จะมีลายขนอะไร ซึ่งบางทีเราอาจจะอยากให้แต่งแบบโอ้เนียนๆไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในสมมุติวันนี้เราอาจจะไม่ต้องการแต่งอะไรสไตล์นี้ เราอาจจะต้องการอะไรประมาณแบบนี้มากกว่านะครับ ซึ่งสังเกตเลยว่าบริเวณผิวเนี่ยมันก็เนียนขึ้นเหมือนกัน ถ้าเกิดเทียบกับภาพต้นฉบับใช่ไหมมันก็เนียนขึ้นประมาณนึงเลย แต่ว่าไอ้พวกรายละเอียดผิวอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะยังคงอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเวลาเราซูมเข้าไปอะไรเงี้ย รายละเอียดผิวของนางแบบอะไรเงี้ย มันไม่ถูก ปาด airbrush ไปจนกระทั่งกลายเป็นสีอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่ง วิธีที่มาทำเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมก็ปิดสองอันนี้ไปก่อน นะครับ โอเค งั้นก่อนอื่นเลย สิ่งที่ผมจะทำคือจะ copy layer background ซึ่งเป็น layer ภาพต้นฉบับของเราเนี่ยนะครับ อีก สอง ครั้ง copy มา สอง copy นะครับ ก็ไปที่ right click ที่ตรง layer แล้วก็ duplicate layer ก็โอเคนะครับ แล้วก็ right click duplicate layer อีกครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้เราก็จะได้มา สอง copy แล้ว สมมุติถ้าเกิดเรามานั่งขี้เกียจจะมานั่ง right click แล้วมานั่ง duplicate layer ทุกครั้งเนี่ยครับ เราก็สามารถคลิกที่ layer ที่เราต้องการจะ copy นะครับ แล้วกด control J เลยก็ได้ อ่า มันจะ copy มาอีก copy หนึ่ง แล้ว control J ครั้งหนึ่ง เราก็ได้มา สอง layer แล้ว ทีนี้ก่อนอื่นเลย ผมจะ ไอ้ layer ตัวล่างที่ผม copy มาเนี่ยครับ ผมจะทำการ blur มันก่อน ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็ใช้ filter นะครับ ไปที่ blur แล้วก็ Gaussian blur อ่ ซึ่งใน layer เนี้ย ก็จะพยายามเบลอพยายามหา setting ที่ ไอ้พวกลายไอ้ texture ของผิวเนี่ยครับมันหายไปพอดี ซึ่งก็สมมติถ้าเกิดเบลอน้อยไปเนี่ยมันก็ยังเห็นเป็นนะครับอาจจะเห็นแบบเป็น texture บางส่วนของผิวอยู่นะครับเป็นรอยขรุขระบนผิว ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะน้อยไปก็ต้องเพิ่มสักหน่อยนะครับให้มันเริ่มอ่าเนียนขึ้นสักประมาณนี้แล้วกัน ครับ เพราะว่าผมจะทำสักอืมอ่ะโอเค สมมติสักประมาณนี้แล้วกัน เพิ่มสักหน่อยความชัวร์นะครับก็กดโอเคไป ทีนี้เดี๋ยว layer เนี้ยผมจะใช้เป็นสีของผิวนะครับก็อ่า color กดแบบภาษาอังกฤษแล้วกัน นะครับ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอเมริกันอาจจะเป็น C O L O R นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบ ส่วน layer เนี้ย ผมจะใช้เป็น พวก texture ของผิว หรือว่าพวกรอยขรุขระรอยเส้นรอยอะไรต่างๆ บนผิวเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ layer เนี้ยเก็บเอาไว้ ซึ่งผมก็จะมาคลิกที่ layer นี้ไปที่ image นะครับ แล้วก็ apply image ซึ่งไอ้ตรงที่มันเขียนว่า layer เนี่ย เราก็ไปเลือกไอ้ layer สีที่เราทำไปเมื่อกี้ก็คือไอ้ตัว color เนี่ย ใช่ไหมครับ อ่า color ตรง blending mode เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น subtract นะครับ แล้วส่วน scale กับ offset เนี่ย มันก็เป็นจะใส่ไปที่ สอง กับ หนึ่งสองแปด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเบอร์ที่หลายๆคนเขาไปทดลองแล้วคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย เหมาะที่สุดละ ซึ่ง ถ้าเกิดจะทำ retouch รูปไหนก็ตามเนี่ย ก็จะใช้ไอ้ตัวเลข สอง ตัวนี้ครับตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนมัน แล้วเราก็กดโอเค ทีนี้ layer เนี้ยเราก็ทำมาออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อย แล้วก็จะสังเกตดูเนี่ยพวกรายละเอียดเนื้อผิวความขรุขระของผิวเนี่ยครับ เราจะเก็บไว้ที่ layer นี้ นะครับ ซึ่ง ทีนี้พอเราได้ความขรุขระของผิวมาแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ blending mode นะครับ ตรงนี้เราก็แทนที่เป็น normal ก็คือมันทับทับ layer ข้างล่างอยู่เฉยๆเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น linear light ปึ๊บจะสังเกตเลยว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเราได้เหมือนเหมือนเดิมเลย ก็คือ <laughs> ทำไปทั้งหมดเนี่ยกลับมาได้เหมือนภาพต้นฉบับเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำทุกขั้นตอนถูกต้องเนี่ย จะสังเกตว่าไอ้ทุกอย่างเนี่ย มันน่าจะเหมือนภาพต้นฉบับนะครับ ซึ่งสมมติอ่ะนี่ผมดูภาพต้นฉบับเฉยๆนะครับ แล้วผมดู layer สองอันเมื่อกี้ที่ผมทำมา จะสังเกตว่ามันเนี่ยสองสองอย่างเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับ ก็คือสอง layer อันนี้รวมกันเนี่ย จะออกมาได้เหมือนภาพต้นฉบับเป๊ะเลยนะครับ หรือไม่ก็เกือบแบบแทบจะมองไม่ออกว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เราแยกภาพของเราเนี่ยมาออกมาเป็นสองแบบสองอย่างแล้ว ก็คือ layer หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยเป็นข้อมูลสี นะครับของภาพของเรา ส่วนไอ้ layer ข้างบนเนี่ย ก็เป็นข้อมูล ข้อมูลของพวกเนื้อผิว ใช่ไหมครับซึ่งทีเนี้ยพอเราแยกออกมาปั๊บแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ แต่งได้เป็นส่วนๆนะครับเราสามารถแต่งสีของผิวหรือว่าแต่งความขรุขระของผิวก็ได้แล้วมันจะไม่กระทบซึ่งกันและกันนะครับซึ่งถ้าเกิดทำอีกวิธีหนึ่งที่เวลาบางทีเราเอาอาจจะเอาเบลอมาใส่หรือว่าลด clarity เงี้ยมันจะกระทบทั้งสีแล้วก็ความขรุขระของผิวเลยนะครับทำให้แบบบางทีเราแค่จะอยากจะลดความขรุขระของผิวแต่แบบสีมันก็โดนกระทบไปด้วย ซึ่งหลักๆในการ retouch ด้วยวิธีนี้ครับเราก็จะใช้ ตัว layer สีเนี่ยแหละเพื่อลดความกระดำกระดำกระด่างบนบริเวณผิวหน้าของคนเราใช่ไหมครับเพราะบางทีสมมติถ้าเกิดเราผิวมันนิดนึงบางส่วนผิวมันเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงมากกว่าก็ทำให้เป็นสีขาวๆจุดขาวๆหรือบางที makeup ที่แต่งมาก็จะไม่ค่อยเนียนหรือแม้กระทั่งผิวคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้สีเนียนไปทั้งหมดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยเพื่อแก้ความเนียนของสีบนใบหน้าของตัวแบบ แต่เราก็จะเก็บ ตัวรายละเอียดของพวกรอยผิวหรือ texture ของผิวเนี่ยไว้ใน layer นี้นะครับเราก็จะไม่ไปกระทบมันมากเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นอ่างั้นผมเปลี่ยนชื่อ layer นี้ก่อนแล้วกันเป็น texture ครับอ่าโอเคทีนี้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการ ลดความกระดำกระด่างนี่ครับก็คือใช้ selection tool อะไรก็ได้ก่อนอื่นไม่ ให้แน่ใจว่าเราเลือก layer ที่เป็นตัวสี color ไว้นะครับแล้วก็ใช้ selection tool อะไรก็ได้จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับแต่นี้ <laughs> ถ้าเลือกแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะนั้นผมก็ deselect มันก่อนหรือกด control D ก็ได้ ปกติเนี่ยผมจะใช้ตัว lasso tool เนี่ยนะครับนะครับแล้วก็มาวาดเลือกบางบริเวณที่มันมีการเปลี่ยนเฉดระหว่างมืดไปสว่าง นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือว่าสมมติผมกด Q นะตอนนี้มันจะแสดงให้ดูว่าผมเลือกตรงจุดไหนบ้างจะสังเกตว่าขอบตอนนี้มันคมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาตรง feather เนี่ย แล้วก็ปกติผมใช้สักสามสิบแปดแล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยวลองเลือกใหม่ อ่ากด Q อ่าสังเกตว่าขอบตอนเนี้ยอ่ามันเนียนขึ้นละมันซอฟต์ลงเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอเคผมก็จะเลือกบริเวณตรงนี้ครับมันน่าจะเป็นสีสังเกตว่ามีความกระดำกระด่างอยู่นี่มันขาวๆเหมือนมันๆแล้วก็ตรงนี้ มันก็เป็นสีที่ผิดผิดแปลกไปใช่ไหมครับมันก็ไม่ไม่ค่อยเนียน เฟดเข้าหากันเท่าไหร่ผมก็เลือกตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมไปฟิลเตอร์นะครับ Blur Gaussian Blur ทีนี้เราก็ต้องเลือกอปริมาณการเบลอเนี่ยให้เหมาะสม นะครับสมมติถ้ามากไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าสีมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับซึ่งสมมติถ้าน้อยไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ผิวมันก็จะยังกระดำกระด่างกันอยู่นะครับอย่างที่เห็นผมอาจจะเพิ่มสักหน่อยให้มันเริ่มเนียนกด preview อ่าก็เนียนละเนียนขึ้นนะครับ อ่าให้มันเนียนขึ้นหน่อยไม่มีความกระดำกระด่างแบบเมื่อกี้โอเคนี่เราก็ไปเลือกจุดต่อๆไปนะครับการอ่าเฉดตรงนี้แล้วกันนะครับ makeup มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ จากเฉดจากความมืดไปสว่างเนี่ยมันมันเร็วไปนิดนึงทีนี้ถ้าเกิดเราขี้เกียจมานั่งไปฟิลเตอร์แล้วก็มาต้องมานั่ง Gaussian Blur ทุกครั้งแบบนี้ครับอย่างผมเนี่ยผมได้เปลี่ยน shortcut เบลอการเบลอของผมเป็น Control Q นะครับซึ่งเราก็สามารถมาเปลี่ยนตรง Edit Keyboard Shortcut นะครับถ้าลองเข้ามาดูเนี่ยมันก็จะมีฟิลเตอร์ แล้วก็ลงไปตรง ที่มันมีนะครับ Gaussian Blur เราก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วกด Control Q ก็ให้มัน Memory ไว้นะครับแต่ว่าปกติ Control Q เนี่ยมันจะใช้ฟังก์ชันอื่น แบบฟังก์ชันปิดไฟล์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันผมไม่ค่อยได้ใช้ละผมก็เอา Control Q เนี่ยเปลี่ยนมาใช้ Gaussian Blur แทน เพราะนั้นสมมติถ้าเราเวลาเราเปลี่ยน shortcut แล้วมันบอกเอ้ยมี conflict อะไรเงี้ยครับก็ก็ไม่ต้องห่วงนะครับมันก็อีกอันนึงอันอันก่อนหน้ามันก็แค่ถูกลบไป แล้วก็เอามาใส่ที่ Gaussian Blur แทน นี่ผมก็กด Control Q ปึ๊บอ่าก็เหมือนเดิมก็เลือกอ่าสักอย่างนี้แล้วกันนะครับปกติผมก็จะใช้อยู่ประมาณที่สักประมาณ สี่สิบเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันกำลังดีนะครับอ่าบริเวณนี้นะครับบนหน้าผากเนี่ยก็รู้สึกมันเหมือนมันมันนิดนึง นะครับเนี่ยต้องเพิ่มสักหน่อยเพราะว่า นะครับแล้วก็เลือกบริเวณที่มันเปลี่ยน นะครับจาก มืดไปสว่าง เราจะได้เกลี่ยสีให้มันเนียนๆขึ้นมากกว่ากว่าเดิมนะครับอ่าว่าจะบริเวณนี้มีสีที่ต่างกันเยอะ นะครับเหมือนเดิม สักขนาดนี้แล้วกัน อ่าโอเคบริเวณไหนอีก อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ไล่สีบริเวณขอบจมูก อืมเดี๋ยวผมพยายามทำให้เร็วๆแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดู อ่าตรงนี้นาน เพราะว่าถ้าดูแค่นี้ก็น่าจะพอเห็นไอเดียคร่าวๆแล้วครับว่าไอ หลักการ ใช้วิธีเนี้ยมันมันเป็นยังไงกันบ้างครับอันนี้จะเยอะไปหน่อยอ่าสักนิดนึง อืม อ่าโอเคให้เนียนขึ้น ก็มาตรงนี้ครับ จะสังเกตว่าที่เราทำเนี่ยครับมันจะกระทบกับสีอย่างเดียวเลยนะครับพวกแบบว่าอย่างจุดๆบนพวก texture ของผิวเนี่ยมันจะไม่ถูกกระทบไปด้วยเลยนะครับอันนี้เราก็มาทำสีก่อน โอเคครับสีตรงนี้ อืม โอเคตรงนี้หน่อย ครับต้องเพิ่มสักนิดหนึ่ง อ่าโอเค อันนี้สังเกตว่าการไล่สีก็เริ่มดีขึ้นเทียบกับอ่าเห็นไหมครับ สังเกตเลยว่าก่อนหน้าก่อนหลัง ตอนหลังเนี่ยที่เราทำไปแล้วเนี่ยการไล่เฉดสีเนี่ยมันจะเนียนขึ้นพอสมควรเลย ซึ่งการแต่งแบบนี้ครับมันเป็นอะไรที่นิดเดียวจริงๆนะครับบางทีถ้าเราไม่ได้เอามาเทียบกันเนี่ยบางทีเรามองไม่ออกเลยซ้ำว่าตกลงนี่เราได้แต่งไปแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่นิดเดียวแต่ว่ามีผลจริงๆนะถ้าลองสังเกตดูเนี่ยก่อนต่างก่อนแต่งเนี่ยมันก็จะกระดำกระด่างนิดนึงนะแต่พอพอแต่งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มันช่วยผิวเนียนขึ้นเยอะได้จริงๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เก็บพวกรายละเอียด พวกความขรุขระพวก texture ของผิวเนี่ยไว้ไว้หมด ซึ่งเวลาต่อให้ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับมันก็ยังดูแบบมันก็ยังดูเนียนอยู่จริงๆ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าแต่งมาเนี่ยบางทีดูไม่ออกเลยซ้ำว่าได้ retouch อะไรไปเลยหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดใช้แบบสไตล์โฆษณาเนี่ยถ้าซูมเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ต้องร้อยแค่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันก็เห็นชัดเลยว่าโอ้โหผิวเนี่ยแบบ ปาดเนียนเหมือนรูปปั้นเลยนะแต่ว่ามันก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่งซึ่งผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่บางครั้งเราไม่ได้อยากจะแต่งแบบนั้นตลอดนะครับ ก็หลักๆที่อยากจะแนะนำวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแต่งต่อไปอีกนิดนึงนะครับ จะเพิ่มรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดจริงๆดูแค่นี้แล้วแบบอยากจะเอาไปลองใช้แล้วก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าสมมติถ้าใครอยากจะดูต่อไปหน่อยก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ดูต่อก็สวัสดีครับ แล้วยังไงหวังว่าถ้าเกิดได้ทำคลิปหน้าอีกก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับ โอเคสำหรับคนที่ดูต่อก็จะพูดถึงเรื่องการแก้ความ texture หรือความขรุขระของผิวเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆไอ้ด้วยวิธีการ retouch แบบนี้เราก็จะเก็บพวก texture ของผิวไว้ แต่บางทีเนี่ยมันก็มีบางบางจุดที่แบบอย่างสมมติใต้ตาครับมันก็เป็นอาจจะมีรอยตีนกานิดนึงนะครับ หรือว่าบางทีมันผิวขรุขระมากไปหน่อยเราก็อาจจะอยากจะแก้ช่วยตัวแบบนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะใช้ตัว ครับตัว Clone Stamp Tool เนี่ยนะครับนะครับ ซึ่งแต่ว่าวิธีการใช้ต้องระวังไว้นิดนึงก็คือว่าอย่าลืมว่าปกติเวลาเราแก้เนี่ย เราต้องการที่จะ แก้ส่วนที่เป็นความขรุขระของผิวใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ layer นี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเราจะ clone stamp ใช้ clone stamp tool เนี่ยเราก็ต้องเลือก layer นี้ไว้ แล้วก็เวลา sample เนี่ยก็จะ sample จากแค่ current layer ก็คือ layer ที่เราเลือกอยู่นะครับเราไม่ต้องการที่จะไปยุ่งกับ layer ที่เป็นตัวสีผิวนะครับ เราต้องการแก้แค่ความขรุขระของผิวเท่านั้นนะครับอย่างสมมติอ่ะตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นนะครับรอยตีนกาอยู่ใต้ตา แล้วก็อาจจะเอา นะครับเลือก texture layer แล้วก็อาจจะเอาบริเวณผิวตรงเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นรอยตีนกาขึ้นมาใส่สักหน่อยหนึ่ง นะครับ จะได้ ช่วยกำจัดรอยตีนกาจากตัวแบบไปหน่อย อาจจะตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็มีรอยเหมือนรอย ขีดข่วนนิดนึง นะครับ อ่า ลองดูใหม่ อืม นะครับ ก็ดูตีนกาเนี่ยก็ลดลง อาจจะมาเพิ่มตรงนี้สักนิดนึง อ่า โอเค ก็ดูดีขึ้นละ นะครับ อาจจะตรงนี้สักนิดนึง ก็จะ shortcut นะครับเผื่อถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ ก็บอใบไม้กับลอลิงเนี่ยก็จะ ลดแล้วก็เพิ่มขนาดของแปรงเรา ส่วน Clone Stamp Tool เนี่ยเราอยากจะ Copy Texture ส่วนไหนมาเนี่ยครับเราก็กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ซ้ายเนี่ยมาคลิกอ่ะสมมุติผมจะเอาผิวตรงเนี้ยไปใส่ตรงนี้ ผมก็กด Alternate ค้างไว้ left click ไปนะครับ มันก็จะ Copy บริเวณนี้ละ เราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วเวลาตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องกด Alternate แล้ว เราก็แค่คลิกซ้ายไป มันก็ Copy เห็นไหมครับ มันจะสังเกตว่ามันจะ Copy texture จากบริเวณที่เป็นกากบาทเนี่ยมาใส่ตรงวงกลมของเรานะครับ อ่า อันนี้ผมก็ Control Z undo ไปนิดนึง เมื่อกี้ มองไม่ค่อยชัดนะครับ มาดูแบบนี้ดีกว่า อ่า copy texture ตรงนี้มาใส่ตรงนี้อันนี้ติดสิวมานิดนึง นะครับ แล้วก็มาดูใหม่ อืม นะครับ ตีนกาก็หายไปละ ดูดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้ก็มาทำตรงบริเวณขอบริมฝีปากสักหน่อยนะครับ ก็ ให้ บริเวณผิวบริเวณนี้ เนียนขึ้นนิดนึงนะครับ อืม ดูสิ อ่า ให้ดูมัน ขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้อันนี้ก็ทำคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้เรื่องของการแก้สิวเนี่ย หลายคนก็คงจะเคยใช้แล้วแหละก็คือไอ้ตัวนะครับ Spot Healing Brush Tool แต่ปกติเนี่ยผมจะชอบใส่ไว้ใน layer ใหม่มากกว่านะครับ มาตรงนี้กด New Layer แล้วก็เวลาใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนคงเคยใช้มาแล้ว แต่ก็อย่าลืมที่ติ๊กว่า sample all layers นะครับ มันจะได้ประมวล ความ ประมวลพิกเซลของทั้งภาพเนี่ย แล้วก็เอา แก้ไขได้ถูกนะครับ ถ้าเราไป sample แค่ layer ไหน layer หนึ่งเนี่ย บางทีอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ลบตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็เครื่องมือนี้หลายคนก็คงเคยใช้มาละนะครับ มันก็ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็ถือว่าโปรแกรมเนี่ยมันฉลาดมากจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่คนเขียนโปรแกรมนี่สุดยอดจริง นะครับ ก็แก้พวกสิวต่างๆนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็ลบมันไป นะครับ ปึ๊บ อ่า ลบหน่อยนะครับ อ่า ก็อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเหลือนิดนึง นะครับ นี่พยายามจะทำ เร็วๆนะครับ อ่า โอเค สมมติว่าสักแค่นี้แล้วกัน แล้วก็อาจจะลบบริเวณ ครับ บริเวณพวก อ่า ขนคิ้วนิดหน่อย อ่า โอเค ทีนี้ ข้อดีของการเอาไว้ใน layer ใหม่เนี่ยครับก็คือว่าเราสามารถปิดและเปิดมันได้ หรือว่าถ้าจะแก้ไขอะไร หรือว่าทำผิดพลาดอะไรเนี่ยเราก็สามารถลบ layer นี้ได้เลยนะครับซึ่งสมมติถ้าเกิดบางทีปกติเราไปทำใน layer เดิมเนี่ยมาทำไปแล้วมันเราแก้ตรงไหนไปบ้าง <laughs> จำไม่ได้หรือว่าไม่อยากแก้แล้วจะเอาสิวไว้เหมือนธรรมชาติเนี่ยครับเราก็ก็ไม่สามารถมาปิดเปิดหรือทำอะไรมันได้ละนะครับซึ่งก็อืมและอีกอันหนึ่งนิดนึงก็คือว่าปกติเวลาเราทำให้สีเนียนขึ้นเนี่ยครับ contrast ของภาพเนี่ยก็อาจจะลดลงนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเราเกลี่ยสีใหม่เนี่ยจากที่กระดำกระด่างเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นขาวมากๆ แล้วบางส่วนก็มืดมากๆเนี่ยพอเราเกลี่ยสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเนียนขึ้นก็จริงแต่บางทีไอ้พวกตรงไฮไลท์กับ shadow บางทีมันก็อาจจะความ contrast มันก็ลดลงนะครับซึ่งก็มีวิธีแก้หลายอย่างจะใช้ dodge and burn หรือใช้ level curve อะไรเฉยๆก็ได้นะครับหรือจะปรับ contrast เอาก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยอาจจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ dodge and burn เพื่อการเพิ่มไฮไลท์ให้เด่นขึ้น แล้วก็ตรงที่เป็นเงามืดเนี่ยก็จะเด่นขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ยังไงวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าหวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันใหม่ สวัสดีครับ